อืมนี่พวกนี้ไปซื้อข้าวประมาณชั่วโมงกว่า
เออจมบ่มันนี่มื้อนี้เขาให้อีอาจจอด คือมื้อนี้มันเป็นงานเฮาเนาะก็อยากฟ้าวมาแหมเขาตื่นมาตั้งแต่บ่ายสามแล้วก็ตั้งแต่ตอนรับโทรศัพท์โทรโทรหาตัวเองอ่ะ นั่นแหละก็คือขึ้นรถแล้วนั่นน่ะบ่ายบ่ายสามหรือสามโมงครึ่งนี่แหละ คือใน จี พี เอส สองชั่วโมงจากบ้านเรามาไงอันนี้เกือบสี่ชั่วโมงแหม มาที่นี่ประเด็นเนี่ยคือหลานส่งข้อความไปว่าหน้างานฝนตกตอนหกโมงแลงมา ใจหายขึ้นตัวมึงเป็นอย่างคือซาแท้บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแหน่เลยว่าจังซี่จอดก็จอดดูมือมือยากมือมือจังซี่นี่กูก็ฮู้อยู่ว่ามันยากมือ มืองานเจ้าภาพตัวไปมือมันง่ายนี่กูสิบ่ว่ามึงเลยเลยว่าจังซี่ บ้านนี้หลงทางอีกเด้แอน ในขณะที่เขาจมนั่นคือหม่นไปน้ำบันนอกแบบหาทางลัดเพื่อที่สิมานั่นแหมเอาไปเอามาทางแบบ ไอ้ไปก่อนเก้าอีก โอ้ย มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมไหมอะแม่
อืมเขาก็ เหมือนไม่ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูข่าวเลย
อืม ขึ้นสี่ทุ่มเลิกเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ เราจะได้เปล่าแต่งหน้ากันมัวช่วงนั้นผมมาตั้งมาหอดนี่แล้วเขาบอกให้เนี่ย ไม่บังเอิญว่าร้านเขาทำช้าด้วย
อืม
หนึ่งค่ำกันเนี่ย อ่าแล้วเจ้าภาพเขาลืมสั่งข้าวมาให้เรา
เออ เด็กๆกินยังไงอ่ะ
เขาดูแลกันแล้วแต่ว่า ให้เจลงไปหาเขาบอกว่าเขาลืมสั่งแล้วก็ เขาก็เลยเพิ่งสั่งให้น่าจะได้เอาไปกินตอนเลิก
คือสิเป็นหวัด
ถ้าเป็นพี่บอกจอดพี่ขับเอง ขับไม่ได้พี่บอยหลังๆมาไม่ค่อยเหมือนเดิม
ตาไม่ค่อยดีครับ
แกเป็นคน
ตอน
แกเป็นคน เวลาขับรถ ง่วงไว เต็มที่ก็ ไม่ถึงสิบกิโลห้ากิโลก็ง่วงแล้ว
เมื่ออันเมื่อวานมีคนมาสมัครขับรถแม่จีเลยว่าคือบ่รับคนขับรถไม่โลดว่าซั่น
อืม
คือการที่บอกว่ารับคนขับรถใหม่เนี่ยก็คือมันต้องไล่ไออาร์ตออกเด้ไล่แม่นมอาร์ตออกเด้เพราะว่า
อืม
เฮามีงบได้แค่ตำแหน่งเดียวเพราะว่าถ้าสมมติว่ารับคนงานเข้ามาเนี่ย
อืม
อ่า รับคนงานเข้ามาแล้วอาร์ตจะทำหน้าที่อะไรใช่ไหมล่ะ
เราต้องทำอะไรอืม
เออ นั่นแหละ ที่นี่ฉะนั้นถ้าอาร์ตอยากอยู่อาร์ตจะต้องแก้ไขเจ้าของวางแผนเลยว่า แต่ละงานมันคืออย่างเพราะว่าเฮาบ่ได้ลำไรอยู่แล้ว งาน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 ที่มันบ่มีอหย่างต้องกังวลเนี่ยเราเข้าไปฮอดตอนใดก็ได้ แต่งาน
นั่นแหละค่ะพูดพูดถึงว่าพูดถึงว่าเห็นไหมขนาดขนาดเขาเขามีความสามารถน้องพี่คนนั้นก็อาจจะมีความสามารถดีจริงๆ
เออแต่เราก็รับไม่ได้เพราะว่าเรามีคนอยู่
แล้วดูเป็นคนสุภาพ ก็ยังมาหา
อืม
พูดถึงว่าเขาเขายังมาหางานนะไหมแสดงว่างานมันหายากดิ
หายากเมื่อเมื่อวานสุดดูสุภาพด้วยนะครับ
คนรักก็
คนคนที่มาสมัครขับรถ
คนรักก็รับยากเพราะว่า
เราก็มีคนอยู่
เราก็ต้องดูแลงบ
ใช่เราก็ต้องควบคุมงบประมาณของเราด้วย พอเรามีคนอยู่ ไม่มีคุณภาพให้เรา เราเฮาก็ต้องแนวเข้าใจเงินเนาะเราก็อยากได้คนที่ดีกว่ามาทำให้ สิหาว่าเข้าใจดำบ่ได้ถ้าเจ้าของบ่พัฒนา ถ้าตัวเองไม่ไม่ปรับไม่ active ถ้าคิดว่าอยากอยู่กับเรา นี่แหละทำไมคน แต่ว่าพอพอวันหนึ่งถ้าเราให้ จะไม่โทษตัวเองว่าตัวเองอ๋อเฮาเฮ็ดงานบ่เต็มที่ให้เพิ่นซึ่งเพิ่นก็ให้โอกาสหลายเทื่อแล้ว แต่เฮาก็บ่ปรับซี่เด้ส่วนมากแล้วคันคนถูกสั่งพักงานหรือเฮาให้ออกจังซี่สิมาว่าเฮาแบบเห็นดีกว่าเอ่อเห็น เห็นคนมาใหม่ดีกว่าจังซี่สิโทษทิมคนที่ทิ้งคนที่เดินมาด้วยกันวางสันเด้ส่วนมากสิเป็นแบงค์สันไม่ดูเลยจริงๆอ่ะเขาเขาเราเป็นคนจ้างงานอ่ะเราเฮาซึ่งเฮาเองเราเป็นคนที่ใจดีเมตอยู่แล้วนะเฮากับเคยผ่านการเป็นลูกน้องคนมาหลายเฮากับเข้าใจ อันไหนเฮ็ดบ่ถือเขาก็บอก เราก็ค่อยบอกบอกแบบมีด้วยเหตุผล